เทคนิคที่คนญี่ปุ่นใช้เอาชนะความขี้เกียจ ข้อที่หนึ่ง อิคิไก หาจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณให้เจอ เลือกทำในสิ่งที่คุณชอบ ทำได้ดี และเป็นสิ่งที่โลกต้องการ เพราะจุดมุ่งหมายนี่แหละ จะเป็นแรงผลักดันให้คุณอยากลุกขึ้นมาทำ ข้อที่สอง ไคเซน มุ่งเน้นการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นวันละนิด แทนที่จะพยายามทำทุกอย่างในคราวเดียว ถ้าคุณเก่งขึ้นวันละแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปหนึ่งปีคุณจะเก่งขึ้นถึง สามพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สาม เทคนิค พอโมโดโร ทำงานแบบดำดิ่ง ยี่สิบห้า นาทีโดยไม่มีสิ่งรบกวน จากนั้นพัก ห้า นาทีแล้วทำซ้ำ วิธีนี้จะทำให้คุณทำงานได้สำเร็จมากขึ้นในเวลาที่น้อยลง ข้อที่สี่ ฮาราฮาชิบุ อย่ากินอิ่มจนเกินไป เมื่อคุณอิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วให้คุณหยุดกิน วิธีนี้จะช่วยเพิ่มพลังงานให้คุณ ข้อที่ห้า โชชิน ทำงานทุกงานให้เหมือนเป็นผู้เริ่มต้นใหม่ ทำด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทำให้สนุกเหมือนกับว่าคุณกำลังทำมันเป็นครั้งแรก ข้อที่หก วาบิซาบิ ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบ ลงมือทำไปเลย ดีกว่ามานั่งรอให้เก่งก่อน รอให้ดีพอ แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มสักที